สวัสดีค่ะสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ วันที่ 9 มีนาคมนี้เวลาบ่าย 3 โมง เตรียมพบกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ Jura และกิจกรรมมากมาย ที่จะมาให้ผู้เล่นได้ร่วมสนุกกัน ทีมงาน Aurora 7 ขอขอบคุณผู้เล่นทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับและสนับสนุนเกม Aurora 7 ผจญภัยโลกนิทาน เพื่อฉลองเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ Jura ทีมงานมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนั่นก็คือ การแข่งขันเก็บเลเวลในเซิร์ฟเวอร์ Jura เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 มีนา เวลาบ่าย 3 โมง ไปจนถึงวันที่ 16 มีนา เวลาบ่าย 2:59 ตลอดระยะเวลาของกิจกรรม ผู้เล่นที่เลเวล 50 ขึ้นไป รับรางวัลฟรีกาชา 10 ครั้ง เมื่อเลเวล 65 ขึ้นไป รับฟรี 200 เศษชิ้นส่วนครอบจักรวาลพิเศษ SSR นอกจากกิจกรรมในเกมแล้ว ยังมีกิจกรรม Like and Share ลุ้นรับตัวละคร SSR ให้ร่วมสนุกที่ Facebook Fanpage Aurora 7 และกิจกรรมใน Live Stream แจกของรางวัล สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Aurora 7 นะคะ ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดเกมก็รีบๆเลย สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย